ใส่กบลงไปผัดหื้อสุก
ผัดกบหื้อมันแห้มก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย เฮาก็เอาผักตี้มันสุกยาก มะเขือ มะถั่ว นี่ น้ำแก้วหน่อม <laughs> มะแขว่ง ใส่ลงไปก่อนนะครับ
ใส่ผักสุกจ๊าลงไปก่อนครับ คนหื้อน้ำมันท่วมผักเหียน้อย จะได้สุกไวๆ ปรุงรสชาติ ผงนัว ผงเทวดาฟ้าประทาน น้ำปลาฮ้าปรุงรส คนส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นดีๆ เน่อ ตาวผักตี้ล้างหื้อสะเด็ดน้ำ
หลังจากเนี้ยพอผักมันเปื่อยยากมันสุกแล้วเนาะ เฮาก็ใส่ผักตี้มันเปื่อยง่ายลงไป
รอหื้อมันหยอบเหียสักหน้อย จากนั้นเนี่ยก็อุ่ยข้าวคั่วลงไปต่อเลย แกงแคกบบางคนชอบน้ำหลายๆ เอาไว้หีบ บางคนชอบข้าวคั่วข้นๆ เหมาะ